โอ้ไม่ได้มาดูนานแล้ว นะครับ ทุกท่านเนาะ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อ่ะสวัสดีตอนสายๆนะครับ พี่น้อง อ่ะเมื่อวานนี้ก็ ขึ้นเขานะครับ ไปหาอยู่หากิน นะกับลุงนี้ นะครับ ก็ขึ้นไป พาสมุนออกล่านะครับทุกท่าน นะจนมืดค่ำ นะฮะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ พี่น้องถ้าขึ้นไป นะครับ อ่ะมาดู ต้นทุเรียนนะครับต้นนี้นะครับ เอฟ ซี คิดว่า มันจะได้กินไหมนี่อ่ะมันจะเป็นลูกให้ผมไหมนี่นะครับ นะปลูกทั้งหมด สี่ต้นนะฮะ ผลสุดท้ายนะครับ เหลือต้นเดียวก็คือต้นนี้นะครับนี่ นะฮะ โตแล้วนะครับทุกท่านเนาะ ผมคิดว่า มันคงจะไม่ตาย นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ <laughs> ดูครับมัน เริ่มแตกยอดออกมาใหม่อีกแล้วนะครับทุกท่านเนาะ นี่ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ตอนแรกผมมามันเป็น กิ่งด้านล่างนะฮะนี่ ผมทำการตัดออกนะครับทุกท่านเนาะ นะฮะนี่ เริ่มโต นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับทุกท่านเนาะอยู่กับไร่กับสวน นะครับวันไหนว่างก็ ขึ้นไป นะครับหาอยู่หากิน นะครับ อยู่อยู่แบบนี้นะครับทุกท่านเนาะอยู่กับครอบครัว นะครับ ไปที่อื่นนะครับ มันก็จะมีแต่ปัญหาตามมานะครับทุกท่านเนาะ เออ นะฮะ สู้อยู่กับ ครอบครัวหาอยู่หากินกันไป นะครับอืม ไปที่อื่นนะมีแต่ปัญหา นะครับทุกท่านเนาะเบื่อ <laughs> นะครับอ่าเบื่อแก้ปัญหาขนาดอยู่กับครอบครัวนะครับผัวเมียก็ยัง ทะเลาะกัน ใช่ไหม เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า อ่ะเดี๋ยวไปชมน้องหมูกันนะครับ นี่น้องหมูผม นะฮะช่วงปีใหม่นั้นเนาะ ก็ปล่อยไป สองสามตัวนะครับ นี่อันนี้ หมูแคะนะครับ ไปดูคอกนี้นะครับ นี่ หมูแคะ นี่ครับ หมูแม่ยาย นะฮะ โอ้ตัวนั้นไม่ได้เอาเข้ามาอยู่ รวมกันเนาะ โอ้แบบนั้นแหละมันอยู่คนเดียว นะครับอยู่ตัวเดียวอ่า โอ้มันหิวบ้านี่เนาะ นี่ครับ นี่ ขายบ้างครับทุกท่านเนาะ เลี้ยงไปก็ขายไปด้วยนะครับ นี่ <laughs> ฮะ น้องหมูนะครับพี่น้องเอ๋ย นะฮะ อุ้ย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  มันหิวบ่ นี่ หิวบ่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  โอ้ด้านหลังนี่ แม่ยายปลูก มันแก้ว นะครับนี่นู่น ปลูกถั่วด้วยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ นี่ถั่วฝักยาว นะครับ นี่ ปลอดสารพิษครับทุกท่านเนาะ นี่ถั่วฝักยาว นะครับดูครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นู่น ถั่วนะฮะ ปลูกไปครับทุกท่านเนาะ นี่ นี่ โอ้ ไก่แม่ยายก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะ นี่ นี่ครับ ถั่วฝักยาวก็ยังว่าเนาะทุกท่านมัน ขี้หมูนะครับนะเวลาแม่ยายล้างคอกหมูนะฮะ น้ำขี้หมูมันก็จะไหลลงมานะครับ ตรงนี้ ปลูกถั่วปลูกพริกอะไรมันก็งาม นะครับ นี่ โอ้โหดูครับทุกท่าน ฮะ ถั่ว ถั่วฝักยาว นะครับแก้วนะฮะ นี่ อ๋อขนุน ลูกใหญ่มากเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ดกมากเลยต้นนี้เนาะ ขนุนต้นนี้นะครับอ่ะ นาผมก็ ไถกบต่อฟางนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ นะก็ไถนานแล้วแหละเนาะ ไม่ได้ลงมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมนะฮะนี่ผมไถ กบต่อฟางไว้นะ ได้ปุ๋ยนะครับพี่น้อง อ่า ได้ปุ๋ยไปในตัวเลยนะฮะ ปีนี้นะครับ ก็ใส่ นะขี้ไก่แกบไปแล้วนะครับทั้งหมด อ่ ห้าสิบกระสอบแล้วเนาะ นะก็จะซื้อมาอีกห้าสิบกระสอบ นะครับปีนี้จะ ใส่ขี้ไก่แกบนะครับทุกท่าน นี่ ทำนานี่ บางคนนะครับทุกท่านขนาดมี รถไถนะครับยังได้ถอนหญ้านะครับ อันนี้ผมเอาสูตรแบบ ไม่ต้องลงไปถอนหญ้าเลย นะครับทุกท่าน อืม นะไถนะครับทุกท่านเนาะ สามครั้งสี่ครั้งนะครับ อ่า นี่ ผมไถกบตอฟางไว้แล้วนะ ฝนตกลงมานี่ หญ้ามันเกิด ประมาณ คืบนะประมาณคืบหนึ่งนี่เราลงมาไถไถอีกนะครับ อ่าไถอีกนะ เอฟ ซี แล้วก็ช่วง เราหว่านกล้า นะครับทุกท่านเนาะดูหญ้าถ้าหญ้ามันขึ้นอีกไถอีกครับทุกท่าน นะ ไถสี่ครั้งนะครับทุกท่านเนาะ รับประกันเลยนะครับ ไม่ต้องลงไปถอนหญ้าให้มันเหนื่อยนะครับ ข้าวปี ที่ผ่านมานั้นนะเราได้เก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบสี่ป่ะ เก้าสิบสี่ นะครับ นี่ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับทุกท่านเนาะนาทั้งหมดสี่ไร่ นะครับไม่รวมสระ นะครับทั้งหมดสี่ไร่ นะได้เก้าสิบหรือว่าร้อยนี่ถือว่า ใช้ได้นะครับเราทำ นาดำนะครับไม่ได้ นาหวานนะครับพี่น้อง นานิดเดียวนี่ เราดำเอานะครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ โอ้มะม่วงนี่ พ่อตาก็มานอนตรงนี้นะครับนอนเฝ้าหมู โอ้แม่ยายซื้อ ต้นทุเรียนมาปลูกอีกนะครับนี่ นี่ครับต้นหนึ่ง จะโตให้ไหมนี่โอ้เริ่มแตกยอดออกมาใหม่แล้ว แสดงว่ารากเขาเดินแล้วนี่ อ่ะ นี่ แจ๋วนะครับนี่ ต้นยาง แม่ยายนะ อันนี้เป็นยางที่ นำเม็ดเนาะ นำ เมล็ดมาเพาะนะครับ จะเป็นยางบัดดิ้งนะครับ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะ เล่าสู่กันฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านสวัสดีครับ